ครับมา ดูสูตร นะครับมาตามหวยลาวสตาร์วันที่24พรุ่งนี้นะครับ ว่าทำไมมันต้องมาเบิ้ลนะครับ ว่าเลขเบิ้ลมาแล้วก็ เลขเบิ้ลมาส่วนมากก็หวยก็จะไม่เข้านะครับผม ไม่เข้านะ ดูนะครับ เลขมาเบิ้ลนะ <coughs> สูตร3ตัว มาดูสูตร3ตัวนะครับนี่เลขอยากรู้ว่าทำไมผมเอาเลขที่มาเรียงมาจากไหนครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวัน ว่าตัวไหนเด่นมันก็จะจับตามสูตรนะครับไปตามสูตร มาดูนะครับ มาดูงวดนี้นะครับที่ผมเอาสูตรนี้มา เลขเบิ้ลนะครับมาแล้วนะครับเลขเบิ้ลระวังนะครับ งวดนี้พลาดเลยนะครับมาเลขเบิ้ล นี่นะครับ ของตัวนี้นะครับ เลขเบิ้ลนะ มาดูสูตรที่ผมให้ทุกวันนะครับ ดูนะครับ ผมจะจับว่ามันจะเหมือนกันไหมนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ733นี่566นะครับ566นะเดี๋ยวผมจะจับเลขให้ดูนะครับ566 258นะครับ เอาเลขกำลังวัน925 925แล้วก็925นะ ดูมาจับเลข3ตัวนะครับ258นะครับผม นะครับดูสูตรว่ามันเบิ้ลมาเบิ้ลแล้วมันน่าจะเข้าไหมนะครับ528 258นะครับผม589 892 892 925นะครับ259 592 925 25 252เดี๋ยวนะครับขอไล่เลขก่อนมัน592 592 592 925 25 925 252 252 525นะครับ ดูเลขชนกันนะครับ ดูเลขชนเดี๋ยวนะครับ925นะครับ มันจะได้โตนะครับ ถ้ามานะครับ ชนกันนะครับ529ก็ชนนะครับ ตัวนี้ก็ชนนะครับ นะครับชนกัน เลขชนนะครับ ดูงวดนี้นะครับที่มานะครับ เนี่ยครับ589นะครับ จะมาตรงๆนะ589นะตัวนี้นะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็ลองดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับถ้าเผื่อมานะครับ แล้วมันมาเบิ้ลแล้วครับ เพราะว่างวดนี้หลุดเลยนะครับ หลุดไกลเลยครับ เหมือนงวดนี้เลย ถ้ามาเบิ้ลนี่จบเลยนะครับ สูตรนี้นะ แต่ถ้ามาเบิ้ลหลังเบิ้ลจะเป็นยังไงครับ นี่ ตัวนี้นะ589นะครับ ที่ผมทำให้ดูนะ ผมทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ที่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ589นะ ที่มานะครับ เลขเบิ้ลแล้วก็มานะครับ589นะ แล้วที่ผมให้ไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ มาดูครับ เลขเบิ้ลมาแล้วนะครับ9นะครับ7 733นะ733นะหวยลาวนะครับลาวสตาร์นะ นี่นะครับ มันคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันกับตัวนี้นะเพราะว่าเลขมันชนนะครับ เลขมันชน นี่นะ หวยลาวสตาร์นะครับ ใครไม่ชอบ3ตัวก็ลองตัดเล่นนะครับ ตัดเล่นดู นะครับ ผมฟันให้928นะครับ ถ้ามาตามสูตรนะครับ281นะ ชัดไหมครับ นี่นะครับ692 928 281นะครับ พวกนี้เลขนี้ชนนะครับ เล่นตรงโต๊ดหรือว่าใครจะแทงหมดก็ได้ครับ ถ้ามาก็ตรง นะครับผม อย่าลืมตัดเล่นนะครับ ถ้ามาตามสูตรเดิมนะครับ ก็น่าจะมานะครับ ตัวตรงนะ925 281นะ ลองดูนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ